จักรวาลวิทยาคืออะไร คำว่าจักรวาลวิทยา ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า cosmology ประกอบด้วยคำศัพท์สองคำคือ คำว่าจักรวาล ซึ่งพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน ให้ความหมายว่า ปริมณฑล ประชุม หมู่ บริเวณโดยรอบของโลก และคำว่าวิทยา แปลว่าความรู้ ดังนั้น คำว่าจักรวาลวิทยา เมื่อรวมความแล้วก็จะหมายความว่า ความรู้ที่ว่าด้วยเรื่องของโลก และบริเวณโดยรอบของโลก เมื่อเราทราบความหมายจากคำในภาษาไทยแล้ว ยังมีคำจำกัดความในภาษาอังกฤษของคำว่า cosmology แปลว่า วิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยการกำเนิด และโครงสร้างจักรวาล จากการศึกษาทางดาราศาสตร์ จากความหมายของจักรวาลวิทยาที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น ทำให้เราทราบความหมายของจักรวาลวิทยาในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มีการศึกษากันทั่วไปในมหาวิทยาลัยต่างๆ แต่ความหมายของจักรวาลวิทยาในเชิงพุทธศาสตร์ยังไม่เคยมีใครให้ความหมายที่ชัดเจนเอาไว้ จากความหมายของคำว่าจักรวาลวิทยาเชิงวิทยาศาสตร์ และจักรวาลวิทยาเชิงพุทธศาสตร์ ทำให้เราเห็นภาพรวมของเรื่องนี้ว่า เป็นการศึกษาเรื่องของโลกและจักรวาลอันเป็นที่อยู่ของมนุษย์ แต่มีวัตถุประสงค์ในการศึกษาที่แตกต่างกัน คือการศึกษาจักรวาลวิทยาเชิงวิทยาศาสตร์ จะมุ่งแสวงหาความรู้ใหม่ๆ โดยอาศัยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ส่วนการศึกษาจักรวาลวิทยาเชิงพุทธศาสตร์ เป็นการศึกษาสภาพความเป็นจริงของจักรวาล จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเตือนสติให้ผู้ศึกษาเข้าใจชีวิตได้อย่างถูกต้อง โลกคืออะไร ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจโดยความหมายแคบๆว่า โลกเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงกลมๆที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลเท่านั้น แต่ความหมายของโลกในทางพระพุทธศาสนายังมีความหมายที่กว้างกว่านั้น ดังนั้นเราควรทำความรู้จักความหมายของโลกให้ถ่องแท้ว่า โลกคืออะไร โลกในความหมายที่หนึ่ง ในโลกสูตรกล่าวว่ามีสามโลก คือสัตว์โลก สังขารโลก โอกาสโลก หรืออากาศโลก ในโลกทั้งสามนั้น หมู่สัตว์ทั้งหลายที่เนื่องด้วยอินทรีย์ ที่เป็นไปตามสามารถแห่งการสืบต่อ แห่งรูปธรรม อรูปธรรม และทั้งรูปธรรมและอรูปธรรม ชื่อว่าสัตว์โลก โลกที่แยกประเภทออกไปเป็นพื้นดินและภูเขาเป็นต้น ชื่อว่าโอกาสโลก ขันธ์ทั้งหลายในโลกทั้งสองรวมกัน ชื่อว่าสังขารโลก โลกในความหมายที่สองแปลว่า พื้นดิน หมายถึงมนุษย์โดยปริยายหมายถึง ส่วนแห่งสกลจักรวาล เช่น มนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้า ในระบบสุริยะ เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย หรือขยายความให้เข้าใจง่ายขึ้นคือ หนึ่ง โลก ได้แก่จิตใจ หรือเห็น จำ คิด รู้ ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สอง สัตว์โลก ได้แก่ขันธ์ห้า ตั้งแต่ขันธ์ห้าของสรรพสัตว์ของมนุษย์ เทวดา อรูปภพ จนถึงกายธรรมโคตภูมิ กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมของพระอนาคามี และกายธรรมอรหันต์ สาม อากาศโลก ได้แก่ สิ่งแวดล้อม ตั้งแต่สิ่งแวดล้อมที่ติดตัวเรา ขยายไปโดยรอบ ไปถึงดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ถึงจักรวาลต่างๆ แสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ขยายใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีขอบเขต จากความหมายทั้งหมดนั้น ทำให้เราทราบว่า โลกมิได้มีความหมายเพียงแค่เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตเท่านั้น แต่คำว่าโลกยังมีความหมายที่ลึกซึ้งและมีนัยสำคัญอย่างน้อยสามนัยยะ ตามความหมายของโลกในความหมายทั้งสามคือ สังขารโลก สัตว์โลก และโอกาสโลก ที่มีความหมายกว้างเช่นนี้ เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งสิ่งทั้งปวงในโลก ด้วยญาณทัศนะอันแม่นยำของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดจะบดบังความรู้ของพระองค์ได้ ดังนั้น พระพุทธองค์จึงสามารถจำแนกแยกแยะความจริงในสิ่งทั้งปวงได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง